โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยนะ อยู่กับผมในรายการ Subman Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดต ช่วงปีจะเริ่มปีใหม่แล้ว ซึ่ง ก็ผมก็ได้ทำการซื้ออุปกรณ์ gaming อะไรมาใหม่หลายอย่างเลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เรา อัปเดตอะไรไปมั่งนะฮะในส่วนของสิ้นปีนี้ อย่างแรกเลยที่ผมเพิ่มเติมไปก็คือ โต๊ะเพิ่งซื้อวันนี้เลย โต๊ะเพิ่งซื้อวันนี้ ส่วนไมค์ซื้อ กลางปี ส่วนคีย์บอร์ดอันนี้ซื้อสิ้นปีเหมือนกัน แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่คีมันเดือนอะไร น่าจะเดือนที่11เดือน11อันนี้ น่าจะอยู่ที่เดือน12อันนี้จะได้เดือน12แล้วก็อันนี้จะเป็นเดือน11นะเดือน11เลยนะ อันนี้ ซึ่งมันก็ แป๊บนึง ซึ่ง <coughs> ผมขอบอกก่อนเลยนะ ว่าอันนี้ผมจัดโต๊ะใหม่จัดอะไรใหม่หมดเลยนะฮะ ซึ่งเอาง่ายๆกูก็ไม่เคยมีคลิปจะลงด้วยนะ เราก็เลยมาอย่างเงี้ย เออเราก็อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นแจกันนะครับผมเอาไว้กินน้ำเฉยๆ กินน้ำเป๊ปซี่อะไรอย่างเงี้ย ใส่ กระติกน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเข้าสเปค คร่าวๆกันก่อนว่าผมอัปเดตอะไรไปมั่งHyperX อันนี้กลางปีใช่ไหมที่ผมบอกไป HyperX เออ แล้วก็ อันนี้ Razer Black Widow 3 TKL แล้วก็อันนี้จะเป็นHyperX Cloud Flight ธรรมดา อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ มันคล้ายๆ Zowie นะ แต่ผมไม่รู้มันเป็นยี่ห้อของอะไร เพราะว่าอันนี้มันเป็นของทีม e-sport เลยนะฮะ ซึ่งทำไมกล้องมันไม่โฟกัสวะ โอเค อันนี้จะเป็นของ e-sport นะฮะ เป็นทีม e-sport ของฟินแลนด์ ก็ ฟินแลนด์ก็จะมี ENCE Havu ก็คือทีมอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Logitech G Pro Wireless นะฮะG Pro Wireless เลย นี่ใช้อยู่ ซึ่งผมปิดไฟเอาไว้มันเปลืองแบตเตอรี่นะ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์ทั่วไป ซึ่งจอก็จะเป็นจอ 144 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นจอ 60 เฮิร์ตซ์เอาไว้คุยกับเพื่อนหรือว่าดู live stream ตัวเอง แล้วก็คอมเครื่องนี้ก็จะเป็นคอมตัวเดิมเลยก็คือRTX 2070 กับ i5 8400 แล้วก็ power supply ก็จะ 500 วัตต์ แล้วก็เมนบอร์ดมันจะเป็นเมนบอร์ดของธรรมดาทั่วไปนี่แหละ แล้วก็แรมก็จะเป็น 16 จิกนะฮะ จะเป็น M.2 SSD กับ1 TB ของฮาร์ดดิสก์ด้วยนะ ก็เลยไม่พอเท่าไหร่ ผมก็กะว่าจะกลับไปไทยแล้วไปซื้อใหม่นั่นเองนะ นี่ มีแผนวางไว้แล้วว่าจะซื้อใหม่ ซึ่ง ถ้าซื้อใหม่ผมก็กะว่าจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนคอมเลย ทำเครื่องใหม่เลยนะฮะ ซึ่งโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะสีขาวอย่างนี้เลย ซึ่งโต๊ะนี้ก็จะใหญ่อยู่นะ182 เมตร ประมาณนั้น น่าจะอยู่ที่180ส่วนใหญ่นะ180ซึ่งวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ไม่รู้จะทำอะไรดีก็คือ ไม่รู้อะมันไม่รู้ว่าจะดูอะไรดีนะ ก็เลยมาถ่ายคลิปเล่นๆนะฮะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงขยันลงขยันเรียนกันด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรก็มาเล่นๆเฉยๆนะ ซึ่ง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพราะว่าผมไม่มี Subscriber เลยนะฮะ อย่าผมเข้าไปดูให้ดู อะไรคือเข้าไปดูให้ดูวะ เนี่ยอย่าเข้าให้ดูเลย เนี่ยไม่มีเลยฮะ เนี่ยไม่มีเลย ซึ่งทำคลิปมาอย่างเยอะเลยนะ เยอะจัดอะเนี่ยเยอะจัด แต่แทบไม่มีคนดูนะฮะ ถึงจะมีก็ไม่มีคนกด Subscribe ให้ผมนะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องเศร้านะฮะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามารีวิวแผ่นรองเมาส์ตัวนี้กันเลยนะฮะ ซึ่งแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์ที่คล้ายๆ Zowie นะฮะ แต่ไอ Zowie ที่มันเป็น SEA อ่ะ เอ๊ะ SE SE เป็นของ SE ซึ่งมัน feel ก็จะคล้ายๆประมาณนั้น แต่ว่าคุณภาพของมันก็อยู่ระดับกลางๆ แล้วก็เส้นตรงนี้มันจะไม่ได้ถักมาฮะ ถ้าทุกคนเห็นก็มันจะไม่ได้ถักมา ซึ่งมันจะเป็นแบบคล้ายๆของ Logitech อ่ะ ซึ่งผมก็ชอบอยู่เหมือนกัน ซึ่งความกว้างก็จะเท่ากับZowie เลย ไม่งั้นก็เท่ากับ HyperX ตัวนู้นตรงนั้น โอเค ซึ่งความลื่นเนี่ย ลื่นแน่นอนครับ เหมาะกับสำหรับ DPI ต่ำๆกับ DPI สูงตอนที่เราเล่นแบบ setting ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมาะมากนะฮะ ตอนเราสะบัดเมาส์สะบัดอะไร ซึ่งเดี๋ยวผมขอไปเปิด มันไม่ได้ด้วยดิ แป๊บ ขอลดเสียงให้หมดก่อน ว่าผมเปิดเพลงทิ้งไว้ดีกว่าเพื่อไม่ให้หูฟังมันดับเนอะโอเค ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Special Edition แน่นอนนะ ว่าเป็น Special Edition ก็คือจะเป็นโลโก้ทีม eSport เลยนะ โลโก้ของ HAVU ซึ่งเป็นทีม CSGO ซึ่งจะมี X7 อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ X7 ก็คือใครไม่รู้กูจำไม่ได้ คนที่อยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ Ensen อะตอนเนี้ยแล้วก็อ๋อแป๊บแล้วก็อะไรอีกอะจำไม่ได้ด้วย ลืมไปหมดละไอทีมนั้นนะก็จะมี Alex B Alex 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 B อะไรอะไรสักอย่างเนี่ยที่อยู่ในทีม Ensen เมื่อก่อนเขาก็อยู่ในนี้นะ เมื่อก่อนก็อยู่ในทีมนี้ถ้าจำไม่ผิด โอเค ก็ตัวนี้สามารถซักในเครื่องซักผ้าได้แต่ต้องเป็น30องศานะอันนี้ผม เน้นย้ำอีกทีว่าต้อง30องศาซึ่งผมไม่รู้ว่าที่ไทยมันจะมีขายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเอามารีวิวหรือเปล่านะฮะ ก็ น่าจะเอามารีวิวตอนนี้ก็รีวิวไงซึ่งผมไม่รู้ว่าจะ มีขายที่ประเทศอื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นประเทศของฟินแลนด์โดยเฉพาะเลย ซึ่งแทบไม่มีขาย ผมบอกเลยอันนี้คือตัวแรกเลยนะตัวแรกที่ผมมีเลย ซึ่งเขาวางขายผมก็ซื้อเลยอะ ซึ่งผมไม่สนใจ Logitech ที่จริงผมกะว่าจะเอา Logitech มาแทนนะแต่มันไม่มีผมก็เลยซื้อตัวนี้มา ก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลย คอมเครื่องนั้นก็ดังเหลือเกิน น่าจะดังที่พัดลมตัวเล็กอันนั้นนะฮะเพราะรอบมันต่ำๆหน่อย โอเคแต่ไม่เป็นไรอย่ารอเราได้คอมใหม่ก็ดีเหมือนกัน โอเค ซึ่งความรู้สึกของผมเนี่ยมันจะลื่นเกิน เนี่ยมันลื่นเกินอะฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าลื่นเกิน ดูนะ แป๊บนึงขอย้าย ฟังแป๊บนึงโอเคดูนะ เนี่ยฮะมันลื่นเกิน มันลื่นเกินไปนะ ซึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ใส่น้ำหนักเลยนะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยแบบเบาๆเลยเบาๆเลยผมชอบอะไรเบาๆไง ซึ่ง เจ้าตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าซื้อมามันคุ้มไหมผมก็บอกเลยว่าคุ้ม แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบมันคุ้มแต่มันไม่ชอบอ่ะเข้าใจไหม คือ ทรงมันไม่ใช่สำหรับผมอ่ะ ของผมมันจะเป็นแบบประมาณ โซวี่ตัวสีดำไม่งั้นก็ Logitech 640อ่ะ ตัวนั้นมันจะดีกว่า ว่าตัวนั้นมันสำหรับ DPI ต่ำๆเพื่อความยิงสไนโดยเฉพาะครับเพราะว่าผมเล่น CSGO ผมก็เป็นสายออฟอยู่แล้วนะ ก็ นั่นแหละก็เล่นสายออฟ ส่วน PUBG ผมก็เล่นสายสไนส่วนใหญ่ แต่ว่าก็จะมีเป็น Beryl มั่ง M4 มั่ง แต่ว่าผมคิดว่า Logitech น่าจะทำได้ดีกว่านี้หลายเท่าเลยเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ e-sport ซึ่ง ราคามันถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ที่อะไรวะ 22-23 ยูโรนะตอนที่ผมซื้ออ่ะมันแพงอยู่นะไอ้ตัวเนี้ย มันแพงอยู่ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็ ก็เกือบพันนะ ก็เกือบพันกว่าบาทเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้นะถ้าเกิดเอาไปไทย <laughs> เอาไปไทยวะเอาไปไทยเนี่ยน่าจะ แพงขึ้นนะ เพราะว่าที่ไทยไม่มีขาย ซึ่งมันจะมีแค่ที่ฟินแลนด์เท่านั้นนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่เศร้าเหลือเกินที่ว่าที่ไทยไม่มีขายนะฮะ แต่ก็ที่ไทยมันก็จะมีแผ่นรองเมาส์ของ Nuvo แล้วก็อะไรอีกอะ Nuvo Signo มันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะฮะ ซึ่งตัวนี้ มันมีแค่บางอันที่จะมีนะฮะ มีก็จะมี EXO ไม่ใช่ K-pop นะ EXO แล้วก็จะเป็น NOS แล้วก็จะเป็น อุ้ยมันเยอะเกินผมจำไม่ได้ด้วย NOS EXO Trust แล้วก็ ไม่รู้มันมีเยอะเกินอะแต่ว่า อันนี้มันก็ อยู่ในราคากลางๆนะ ซึ่งตอนนั้นกูก็ไม่มีตังค์ผมก็เลยว่าแพง ซึ่ง แนะนำว่าให้ไปซื้อตัว Logitech ไม่งั้นก็ Zowie ไปจะดีกว่านะเล่นสุดไปเลย ซึ่งเดี๋ยวผมก็กะว่าจะซื้อแหละต่อเดี๋ยวรอผมเก็บตังค์ได้ก่อน เพราะว่าอันนี้ผมเพิ่งสั่งแว่น Ophtus ไปแต่ยังไม่ส่งมานะ ผมไม่บอกว่ารุ่นอะไรนะ ผมไม่บอกว่ารุ่นอะไร ซึ่ง สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ซึ่งใกล้จะเข้าปีใหม่แล้ว ผมก็ยังไม่มี Subscriber เพิ่มขึ้นมาเลยสักคนเดียวนะฮะ ก็ ถ้าใครมือว่างก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยจริงๆนะฮะ ผมขอร้องแหละ ซึ่งคลิปส่วนคลิปเนี่ยผมพยายามพัฒนาให้ดีที่สุดนะ พยายามพัฒนาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะไม่ชอบ ที่ วิดีโอของผมเป็นแบบนั้นแบบนี้นะฮะ แต่อันนี้ผม ทำด้วยของผมเอง เพราะว่าผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะฮะ ผมก็เลย ไม่รู้อะไรมากนะฮะ ผมก็พยายามทำอยู่ ซึ่งถ้าเกิด ใครสามารถช่วยผมได้ก็ช่วยผมเด้อ <laughs> ขอร้องก็ช่วยช่วยกูเถอะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน